สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Demon's Souls Platinum Trophy Walkthrough ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเอาอาวุธเริ่มต้นที่จะช่วยให้เพื่อนๆผ่าน Demon's Soul ไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมเอาแหวนอันนี้ก่อน ให้เรามาคุยกับตัว
I'm Stockpile Thomas, my way, and I would be I would be happy to work.
นี้นะฮะ Stockpile เนี่ย Stockpile Thomas ให้คุยไปเรื่อย
I wish you could do more. Best of luck to you.
ๆ แล้ว
That on the
เรา จะเขาจะ
ask, would you mind giving me?
ขอ Hair Ornament ที่เราได้มาจากโลกหนึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ให้เขาไป
Yes, thank you. I mustn't forget.
แล้วเราจะได้แหวนมานะครับ
<clears throat> I found in.
เป็นแหวน of Herculean Strength เพิ่ม Equip Load ให้เรา โอเค คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ With In ผมอยู่ที่ สิบสี่ เนอะ Magic อยู่ที่ สิบแปด นะฮะ คร่าวๆประมาณนี้ โอเค เราจะไปเอาของที่จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นกันฮะ ผมจะเริ่มจากโลกสี่ก่อนนะ เหตุผลที่มาโลกสี่ก่อนเพราะว่าเมจใช้ของโลกสี่นะฮะ ใช้เวทไป โอ๊ย โอ้โห ไม่ตายด้วย นี่แน่ ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มชั้นดีเหมือนกันนะครับ เราสามารถมาฟาร์มมอนที่นี่ได้เลยนะ แล้วก็มาที่นี่ถ้าให้ดีใส่ทิฟลิงด้วยนะฮะ ไป ค่อยๆเคลียร์ไปนะฮะ เดี๋ยวผมแวบก่อน เปลี่ยนตีฟลิงแป๊บ โอเค โอ้โอ้โอ้จะตายเอา โอเค มาจ้ะ อ่า ปึ๊บ นี่แน่ โอ๊ย โอ๊ย ไม่มีจุดเล็ง มา เฮ้ย เปลี่ยนของมั่วซั่วไปหมด จิ้มซะ เออ โอเค มีของอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ มาเก็บได้ Half Moon Glass นะ อ่า ตรงนี้ไม่มีอะไร ไปต่อ เราไปฆ่าพี่คนนี้ให้ได้ โอเค สังเกตผมจะพยายามไม่ใช้เวทนะฮะ ฮึบ มา ตัวต่อไปมาจ้ะ เออ มาสิ เฮ้ย เสียบก่อน นี่แน่ นี่แน่ <laughs> มา อีกหนึ่งหมู่ โอเค สวย ไป มีของนะฮะ แอบเก็บของกันได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ไม่ได้เป็น pattern ที่ผมคิดไว้ กินเลือดแป๊บ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น Ring of Regeneration เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ Talisman of God ไป เสร็จแล้วให้เราเดินเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะ อ่า เราจะเห็นไอตัว Boss Tutorial เราจะอยู่ตรงนู้น ยังไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นะฮะ โอเค เสร็จแล้วให้เราออกมาทางนี้ เราจะเจอพี่แดงของเรา เขาจะกระโดดใส่เราหรือเปล่า ฮึบ พอเก็บของเสร็จปุ๊บ ให้โดดหนีลงมาเลยนะฮะ เราจะได้ Crescent Falchion ซึ่งอันนี้จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาก เพราะว่ามันสเกลกับ Magic มา เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ฮะ เพิ่ม Physical กับ Magic Damage จะ split เป็นสองอันเนาะ ก็จะใช้ช่วยได้ในเบื้องต้น ไป อ่า เรากลับไปที่เดิมได้นะฮะ ผมจะทำ อ่า Regenerator Ring Skip ให้ดูด้วยเนาะ ปึ๊บ มา มาจ้ะ นี่แน่ damage ขึ้น โอเค มันจะช่วยเราในเบื้องต้นขึ้นมากพอสมควรนะฮะ โอ้ย อึ๊บ มีของไหม มีด้วย ไป เก็บกันหน่อย ขอฮิวแป๊บ ไป วนกลับที่เดิมนะฮะ โอเค ก่อนหน้าที่เราจะทำ Regenerator Skip เดี๋ยวผมพาเก็บของก่อนตรงนี้ พยายามใส่ Thief Ring มาก่อนนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีกระเบนยิงอยู่ ถ้าโดนยิงก็เจ็บเลยล่ะ นี่นะครับ มีคาลิช มีโซ แล้วก็ ข้ามมาจะมี อุจิคาตานะ เราจะฆ่าเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะมี ไม่ใช่ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เราฆ่าเลยก็ได้ จบๆไป โอเค จะเห็นนะครับ เพราะว่า ฟาวเชียนนี่จะมีบลีดด้วยเนาะ มันก็จะบลีดใส่ตัวเองไปเรื่อยๆ โดด เราพยายามเดินตามตูดมันไป โอเค โดด โดดไป โดด เอ้ย อย่า เรียบร้อย เก็บของ ได้เกรดีมอนโซมาอีกอันหนึ่งนะฮะ อ่า ซึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อ่า มันจะมี ไอ้ copper อยู่ แต่ตรงนี้เป็นทางออก ยังไม่ใช่ ไป งั้นเราวนกลับนิดนึงนะครับ คือ map พวกนี้เรามาแค่มาเอาของนะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะยังไม่ได้เดินแบบ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตึ๊ดตึ๊ด วนขึ้นไปข้างบน แล้วเดี๋ยวผมจะพาทำ Regenerator Skip กัน โอเค ให้วิ่งมาตรงนี้นะฮะ วิ่งมาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ตรงแท่นตรงนี้ฮะ เราจะสามารถกลิ้งผ่านเพื่อที่จะไปเอา Regenerator Ring ได้ นี่แบบนี้ นี่ครับ Regenerator Ring แบะ <laughs> Regenerator Ring ซึ่งถ้าเราเดินต่อไปก็คือเจอบอสนะ แต่ว่าก่อนที่ผมจะไป ผมขอตีคริสตัลตัวนี้ก่อน โอเค เก็บของมา Moonshade Stone Shard นะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเราเดินต่อตรงนี้ก็คือบอสเลย ซึ่งเราจะยังไม่ไปนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือวาร์ปกลับบ้านฮะ อ่า เก Demon Soul ผมเก็บไปก่อน ใช้ Arc Stone Shard ไป วาร์ปกลับ โอเค ในระหว่างนั้น ผมขอเพิ่มเวทให้ผมด้วย เพิ่มเวทให้ตัวเองนิดนึง
Are you begging for a man?
อ่า Flame Torch มาซื้อมาก่อนเลย แล้วก็อทูนนะฮะ ใส่ไปสองอัน
Wait.
โอเค อ่า ซึ่งตอนนี้ผมจะสับละ ผมจะเอา Crescent Falchion มาใส่ไว้ด้านหนึ่ง แล้วก็เวทด้านหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะได้รีมานาไปด้วยได้นะฮะ ปึ๊บ เอา Tiefling ออก กลับมาใส่ฟาแจนเหมือนเดิม ฟาแกน ซึ่งมีเวทหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฟสเรา สูงพอครับ
I may I share
ควรจะมาเก็บไว้ก็คืออันนี้นะ Evacuate ซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะฟาร์มมาใช้เหมือนกัน
I see.
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ อัพเวลก่อน
The touch, soul of the mind, key to life's ether.
อ่า
Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
โอเค ผมเอา เลือดสิบห้าก่อน
Let strength be granted so the world might be mended.
ปึ๊บ แล้วก็
So the world might be mended.
เพิ่มเวทดีกว่า โอเค มา
Art thou finished?
ทีนี้ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือโลกสองนะฮะ ไป เราจะไปเอา Crushing Battle Axe ซึ่งจะเป็นอาวุธที่ดีมากสำหรับสาย Strength นะฮะ มาก่อนอื่นเลยมีคริสตัลหนึ่งตัว Crystal Lizard Crystal Lizard ในเกมนี้จะแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะรีตามบอสที่เราฆ่า ถ้าเราฆ่าบอสไปหลายตัวขึ้น อย่างเช่นฆ่าสองตัว Crystal Lizard ก็จะรีสองรอบนะครับ มา เราจะวิ่งผ่าน เอ้ย จะ นี่มีของให้เก็บนะ ไป ตีก่อน Sticky White Slime โดนเต็มเบ้าเลย เออ ไปก่อน โอเค ซึ่งจริงๆเราสามารถเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ให้รีให้หมด รีทุกอย่าง เสร็จแล้วมาเปิดอันนี้นะฮะ นี่คือทางที่เราจะไป โอเค ขึ้นข้างบน แล้วเราจะได้เจอกับพี่อ้วน พี่อ้วน Official ของเรา นี่ มันยิงใส่เราเลยมาถึง เออเออเออ ลืม โว้ย เดี๋ยว กินเลือดแป๊บ มาไฟแรงกว่า โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย นอนไปสิ <laughs> น่าเขินเลยล่ะเรา อีกทีนะ อีกที ผมเปลี่ยนคลิงลิงดีกว่า ยอมกินเลือดก็ได้ โอ้ย ทีเดียวเลือดเกือบหมด โดนเต็มหัวเลยนะ มา ขึ้นข้างบน ปึ๊บ อืม เราจะยิงไม่ทันเขานะฮะ เออ Soul Arrow ยิงง่ายกว่าเว้ย โอ้ย เต็มเบ้าหน้า โอเค เป็นการพระกันของนักเวท ไอ้พวกนี้ ตีทิ้งให้หมด อ่ะ ไม่ตายด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วถ้าเป็น Flame Torch ล่ะ ศูนย์ ศูนย์ damage นี่คืออะไรวะ นี่นะครับ Crushing Battle Axe บวกหนึ่ง ซึ่งอาวุธนี้จะเป็นอาวุธ สเกล อ่า Strength ล้วนนะฮะ ไป ไหนๆมาละ เราลงไปเก็บของข้างล่างด้วย รีมานาก่อน ปึ๊บ ขึ้นไป มากลับขึ้นมาข้างบนแล้วก็วาร์ปกลับกันเลยนะฮะ ไปกลับบ้านกันเถอะ ซึ่งตัวพ่อค้าคนนี้ครับ ที่นั่งจังก้าอยู่เนี่ย มันจะขายอาวุธตัวอัปเกรดอาวุธเบื้องต้นให้เราด้วยนะ สามารถมาอัพกับเขาได้นะครับ ไปกลับ Nexus กัน มากินโซกันแป๊บ เพราะว่าที่ต่อไปที่เราจะไปนี่โหดอยู่ โอเค ขออัพเวลแป๊บหนึ่งนะครับ หายไปไหนนะ แม่สาวอัพเวลของเรา เอ่อ อยู่นู่น
Then,
มา
soul of the mind, key to life's ether.
ยี่สิบแล้ว
Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
อ่า จริงๆ stamina ผมก็ไม่ค่อยได้
Let strength be granted so the world might be mended.
ใช้นะ
So the world might be mended.
เออ เพิ่มเลือดหน่อย มา เอาเลือดให้ถึง ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ magic ยาวๆ จนถึง สี่สิบ เลย ปึ๊บ โอเค
Art thou finished?
ที่ที่สามที่เราจะไปเอาของนะครับ ก็คือบ้านโลกห้า มา เรายังไม่เคลียร์แมป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรายังจะ เราจะวิ่งเก็บของเป็นหลัก ปึ๊บ มาเก็บของกันก่อนนะ ตรงนี้ผมอาจจะตายบ่อยหน่อยนะฮะ ใน live stream ผมแค่ตรงเนี้ย สองชั่วโมงกว่า <laughs> มาจ้ะ อ่า ซึ่งเราเดินทางนี้ได้ ผมจำได้ แล้วก็ตีออกไป ปึ๊บ อืม โอเค ค่อยๆเก็บของไล่ทางไปนะฮะ จำได้ว่ามันจะมีมอนอยู่ โอเค ซึ่งเราล็อกได้ไหมตรงนี้ ยังไม่มีใครมา ปึ๊บ นี่ไง เนี่ย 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 ชอบอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็โดดลงตรงนี้ ปึ๊บ เก็บของ เก็บของ แล้วก็โดดลงตรงนี้ เอ๊ะ แต่เดออยู่ทางนี้แหละฮะ ปึ๊บ เก็บของไปเรื่อยๆนะฮะ ปึ๊บ ได้แหวนด้วย Ring of Magical Downnet เพราะว่าเออเออเออมา นี่นะครับ เราโดดรัวๆกันมาเลยนะ แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องลงทางนี้นะ ผมกินเลือดก่อน จำได้ว่าข้างล่างก็น่ารำคาญพอสมควร มา เนี่ยครับ เราจะไปทางนี้นะ ผมเปลี่ยนอาวุธก่อน ไปละ เพื่อนเราไปซะละ โอเค แล้วก็เห็นตรงนั้นไหมฮะ อะไรวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เดี๋ยวจะตายเอา นั่นแหละครับ เข้าไปเราจะ โอเค Bracemate อันนี้คืออาวุธของ อ่า สาย เฟดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตายได้เลย จริงๆตรงนั้นเป็น shortcut นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เปิดนะ จะเก็บเอาไว้ สำหรับเมื่อเรามาเดินโลกห้านะครับ โอเค สำหรับอาวุธนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็คือ Crescent Falchion ตัวคาลิชกับ อุจิคาทานะ ก็จะเป็นของที่ดีสำหรับสาย เอจิ เอ้ย สายเด็ก พูดผิด สายเอจิมาเฉยเลยวะ สายเด็กนะครับ ก็จะดี ส่วนของ Crushing Battle Axe เนี่ยครับ ก็จะสเกลตาม Strength อย่างเดียว ส่วน Bracemate ก็จะสเกลกับ Fate นะครับ ประมาณนี้ครับผม ซึ่งเราก็ได้ทำ Regenerator Skip ไปด้วยเนาะ สำหรับสายมาลี สำหรับสายเมลีอะครับ ก็จะเป็น เอช พี Regenerate Over Time ซึ่งมันดีมาก โดยเฉพาะต้นๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ในคลิปหน้าเราจะไปลุยด่านหนึ่ง วาร์ปสองกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะครับ ซึ่งในเพจ Facebook จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ